สวัสดีครับ คุณค่าทางจิตใจวันนี้นะครับ จะนำเสนอ เรื่องราว ของ เทพองค์หนึ่งเนาะที่ แต่ก่อน มันจะมีช่วงหนึ่งยุคหนึ่งที่แบบโด่งดังมาก แล้วแบบว่าเป็นที่ต้องการของผู้คน มากมายทำพิธีกรรมของ แต่ละวัดแต่ละวัดเยอะแยะมากมายเลย เพื่อสร้างองค์ท่านขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เช่าบูชานั่นเองนะครับ ถ้า คนที่มีอายุมากหน่อยเนาะเขาก็จะรู้จักกันดีนะครับ ในช่วงยุคหนึ่งก็คือ ครับองค์เทพจตุคามรามเทพนะครับ ก็คือที่เรานำเสนอให้ท่านได้ เห็นตรงนี้ก็คือเรามีองค์ท่านอยู่หนึ่งองค์นะครับ ที่เป็น รูปเขาเรียกว่าปูนปั้นเนาะปูนปั้นที่สวยงามนะครับ ที่ไม่ได้เป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องเล่าถึงประวัติของจตุคามรามเทพท่านนี้ก่อนนะครับ ก็คือ จตุคามรามเทพก็จะเป็นองค์เทพองค์หนึ่งนะครับ ที่ทางศาสนาพราหมณ์บูชาให้เป็นเทพชั้นสูงเนาะเป็นเทพชั้นสูง แล้วก็เข้ามาในทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ อีกยุคสมัยหนึ่งพระพุทธศาสนาเข้ามาทดแทนก็ทำให้จตุคามรามเทพ ลดบทบาทลงไปนะครับ แต่จตุคามรามเทพที่ว่านี้ที่เห็นในประเทศไทยที่ชัดเจนที่สุดก็คืออยู่ที่วัดพระมหาธาตุเนาะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ ด้วยองค์ท่านที่ เป็นเทพที่ปกปักรักษาองค์เจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์มหาธาตุนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มีความศรัทธาขึ้นมา แล้วก็มีการ ต้องบอกว่ามีการปลุกปั่นกระแสให้มีความแบบต้องการสูงจนยอด การสร้างองค์ท่าน มีราคาเป็นแสนเป็นล้านเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงยุคสมัยนั้นนะ แล้วก็ องค์จตุคามรามเทพเนี่ยแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนที่ท่านอยู่ที่วัดมหาธาตุเนาะองค์เหมือนของท่านอยู่ที่วัดพระมหาธาตุก็จะมีสององค์ก็คือ ท้าวขันตุคามแล้วก็รามเทพนะครับสมัยก่อนเขาเรียกกันอย่างนี้เนาะขันติคามรามเทพแล้วก็ ท่านจะอยู่หน้าประตูที่ ปกปักรักษาคุ้มครองทางขึ้นของวัด มหาธาตุนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่เคยเห็นของจริงนะเพราะเราก็ยังไม่เคยไปที่วัดมหาธาตุก็คืออยากไปมากอยากไปกราบไหว้บูชาองค์ พระมหาธาตุด้วยนะครับก็ที่ แต่ก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะครับ องค์จตุคามนี่ก็เมื่อปีพ.ศ. 2530 เนาะก็จะมีการบูรณะซ่อมแซม แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อท่านเพื่อให้เป็นสิริมงคลก็เปลี่ยนเป็นจตุคามรามเทพเป็นองค์เดียวไปเลยนะครับ ให้เห็นความสวยงามขององค์จตุคามนะครับของเราองค์นี้ ครับ ท่านก็จะนั่ง ชันเข่าเนาะ ชันเข่าแล้วก็ห้อยเข่าข้างหนึ่งนะครับ บน ฐานด้วย พญานาคนะครับพญานาคก็จะเป็นเจ็ดเศียรนะครับพญานาคเจ็ดเศียรนะครับในรูปองค์นี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงตาเศียรของพญานาคนะครับก็จะมีความสวยงามมีการสร้างขึ้นมาแบบจำลองได้สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาจากที่วัด ที่ เราเคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะที่มีวัดที่ สร้างองค์จตุคามขึ้นมาเราก็ได้บูชาแล้วก็ได้เก็บท่านไว้ที่หิ้งพระ แต่ด้วยท่านเป็นเทพเนาะท่านก็จะอยู่ ข้างล่างชั้นวางล่างกว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับก็คือองค์เหมือนของพระพุทธรูปนั่นเองนะครับก็จะต้องวางให้ถูกที่เนาะเพราะว่าท่านเป็นเทพ แล้วก็เป็นเทพชั้นสูงนะครับก็อยู่บนหิ้งพระได้ครับผม ข้างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีความละเอียดสวยงามนะครับ มีครบนะครับมีครบตามรูปแบบที่อยู่ที่วัดพระมหาธาตุ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ ครับ ลวดลายนะครับ ลวดลายของเกศพญานาคก็ ละเอียดนะครับ ละเอียดรอบละเอียดสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็คือองค์เทพจตุคามรามเทพนะครับ ที่เรากล่าวไปให้เพื่อนๆได้ฟังข้างต้นเนาะ ที่บอกว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งใครที่ได้อยู่ในช่วงนั้นเนาะ ก็จะทุกคนก็จะต้องมีอ่ะทุกมัน เป็นของต้องมีนะ ทุกคนจะไขว่คว้าหาแล้วก็ ราคาก็ขึ้นกับวัดกับสถานที่ที่จัดสร้างวัตถุมงคลนั้นๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ราคา หลักร้อยเป็นจนถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับสำหรับองค์จตุคามรามเทพนะช่วงหนึ่งที่ คนนิยมแล้วก็มาช่วงนี้ ก็ลด เขาเรียกว่าลดการนิยมลงมานะครับ ในการเช่าบูชาก็จะลดลงราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่คุณค่าทางจิตใจที่เราได้เก็บสะสมท่านไว้ก็คือ มีความศรัทธาแล้วก็มีความสุขนะครับ ที่เห็นมีความสวยงามเนาะทางด้านพุทธศิลป์แล้วก็ศิลปะ ที่จัดสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เก็บบูชาท่านไว้นะครับ นี่ก็เป็นองค์เล็กนะครับ เป็นองค์เล็กที่จำลองเป็นปูนปั้นนะครับ เป็นปูนปั้นที่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ผสมด้วย ทองเหลืองเนาะ ผสมทองเหลือง มีทองเหลือง เคลือบนั่นเองนะครับ ทองเหลืองเคลือบ เพื่อนๆคนไหนที่ยังเก็บไว้ยังมีอยู่นะครับ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ รวมทั้งเหรียญของท่านจะเป็นเหรียญกลมๆเนาะ เป็นเหรียญกลมๆ เล็กบ้างใหญ่บ้าง สีเขียวสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ก็จะแล้วแต่มวลสารที่สร้างขึ้นมานะครับ แต่องค์นี้เป็นองค์ที่สร้างเป็นองค์จำลองนะครับ ก็เลย มีความโดดเด่นสวยงามขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาเป็นคุณค่าทางจิตใจใน คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ได้รู้นะครับ ในส่วนหนึ่ง สำหรับเด็กๆคนไหนที่ เกิดมาทีหลังเนาะยังไม่รู้จักก็สามารถได้เรียนรู้จตุคามรามเทพไปพร้อมๆกันกับเราด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม มี ข้อมูลเพิ่มเติมหรือมี อะไรที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเขียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมเองก็เป็นแค่คนสะสมเป็นแค่คนที่เคารพบูชาในสิ่งที่คุณค่าแล้วก็นำมาให้เพื่อนๆได้รู้จักในคุณค่าทางจิตใจในคลิปนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ